สาวๆต่อท่าถึงไหนแล้วจ๊ะ
หนูนาโอ้ my god จะหายดีแล้วเหรอ เมื่อวานยังโดนหามเข้าโรงพยาบาลอยู่เลยอะโอ้เนี่ย
หายดีแล้วแหละ ก็ได้พักก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะ
นี่ฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
แต่ดูไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าเจ็บตัวอยู่อ่ะ
ความจริงแล้วก็ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกหมอก็บอกว่า โอเคแล้วคือมันดูเหมือนจะแรงแต่ว่า มันไม่ได้เป็นอะไรมาก
โล่งใจ
ใช่ไหมป้า
ก็ตามที่มันบอกนั่นแหละ
ดีแล้วดีแล้วหายแล้วหายแล้ว
รู้สึกดีขึ้นแล้วขอบคุณนะ
ฉันถ่ายมาเมื่อกี้
ในแกบอกมันเลี้ยงไม่โตไง
เป็นไปไม่ได้อะเมื่อวานมันยังนอนแมปอยู่เลย
ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูเองฉันก็มาบอกสิ่งที่ฉันเห็นเนี่ย
เพราะแกเลยอีลูซี่
ทำไมฉันทำไม
แกจงใจให้มันรอดใช่ไหม
ก็ฉันทำตามที่แกบอกทุกอย่างอะมันจะเป็นหรือมันจะตายไม่ใช่ความผิดฉันความผิดแกนั่นแหละ
ปากดีนะถ้ามึงอะ
อ๋อทำไม
แกกับคุยแล้วได้กูปรี
ทำไมอ่ะอีจวาน
อีชวาน
อะไรนะกู ไปนอกรอบกันเอง เมื่อวานแกส่งบาทูไปดูหนูนาแล้วใช่ไหม
ส่งไปแล้วค่ะแต่ว่ามีคนเฝ้าอยู่หน้าห้องเลยไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ส่งไปใหม่อีกรอบ เช็คดูว่าหนูนามันออกมาจริงหรือเปล่า
เสียงจะสงสัยอะไรอีกอะ ก็เห็นอยู่ว่ามันออกมาแล้ว
คนที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่หนูนาก็ได้
สวัสดีจ้าหนูนา ปะทู
ไปดูสิ ก็ยังเจ็บอยู่นี่
ทำไมเมื่อเช้าคนที่คณะเขาบอกว่าเห็นแกเดินอยู่ที่คณะล่ะ
แต่แกจะอยู่สองที่ในเวลาเดียวกันได้ยังไงนะ
ดูผิดแล้วล่ะ
ไม่ผิดแล้วล่ะ